ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดรังโมลินิวกาวต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสามสิบห้านาทีด้วยกันนะครับเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่ในช่วงฟอร์มเข้าฝักโดยนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชสองประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ ทำให้ลูกทีมของแกรี่โอนิลมีสถิติแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นจาก สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการ จนขยับอันดับขึ้นมาเป็นที่ สิบเอ็ด ในตารางคะแนนนะครับลงเตะ ยี่สิบเอ็ด นัดมียี่สิบเก้า แต้ม ส่วนสภาพความพร้อมของทีมหมาป่าในเกมนี้จะไม่มีปาเบลซาลาเบียที่เจ็บน่อง รวมทั้งชูอัลโกเมสซึ่งติดโทษแบนตลอดจนฮวางฮีชานกับบูบากาตาโอเล่ที่ติดภารกิจทีมชาติศึกเอเชียนคัพและแอฟริกาคัพเนชั่นนั่นเองนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่ากระท่อนกระแท่นโดยชนะแค่เพียงนัดเดียวเท่านั้นจากเกมลีก หก นัดหลังสุดนะครับทำให้มีอยู่ สามสิบสอง แต้มจาก ยี่สิบเอ็ด นัดหลังอันดับที่ แปด ของตารางคะแนน ส่วนเกมล่าสุดต้องลุ้นกันเหนื่อยนะครับกว่าจะบุกชนะทีมจากลีกทูอย่างนิวพอร์ตแลนด์เคาน์ตี้ สี่ ประตูต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกมนี้แมนยูหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่เมสันเมาท์ องโตนี่มาร์ซิยาล อารอนวาบิซากาไทเรลมาเลเซีย และวิกตอร์ลินเดเลิฟ ขณะที่โซฟิยานอัมราบักยังติดภารกิจติดทีมชาตินะครับ แต่ยังได้อังเดโอนาน่ากลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหลังจากแคเมรูนกระเด็นตกรอบแอฟริกาคัพเนชั่นไปแล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นนะครับคาดว่ากุนซือเอริกเทนฮากจะยึดผู้เล่นชุดเก่าจาก เอฟ เอ ครับโดยแผง back four นะครับประกอบไปด้วยเดียโก้ดาโล ราฟาเอลวาราน ลิซันโดมันติเนส ลุคชอ คู่มิดฟิลด์นะครับใช้งานคาเซมิโลประสานงานกับคอบบี้ไมนู ส่วนแนวรุกนะครับใช้งานแอนโทนีบูโน่ อเลฮันโดกานาโช และลาบุสฮอยลุนนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้วูฟแฮมตันฟอร์มดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา โดยเฉพาะเกมที่ได้เล่นในบ้านนะครับแข็งแกร่งไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกันแล้ว ขนาดทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ สเปอร์ เชลซียังต้องกลับบ้านมือเปล่ามาแล้ว เมื่อต้องบุกมาเยือนถิ่นโมลินิวกาว ส่วนแมนยูฟอร์มขึ้นขึ้นลงๆเหมือนลิฟต์ในอาคารนะครับอย่างเกมล่าสุดอุตส่าห์จัดทัพใหญ่ลงสนาม ต้องลุ้นกันเหนื่อยนะครับกว่าจะบุกชนะคู่แข่งระดับลีกทูได้ นอกจากนี้ฟอร์มเกมเยือนของผีแดงนะครับค่อนข้างย่ำแย่ โดยแพ้ไปถึง สาม เกมจาก สี่ นัดหลังสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแน่นอนว่าหากเปรียบเทียบชื่อชั้นหน้ากระดาษแล้วแมนยูอาจจะดูดีมีชาติตระกูลกว่านะครับแต่ถ้าเทียบกับฟอร์มตอนนี้ณเวลานี้นะครับต้องยอมรับว่าวูฟแฮมตันเหนือกว่าอีกทั้งโมเมนตัมของทัพหมาป่าก็อยู่ในช่วงขาขึ้น ดังนั้นโอกาสสูงนะครับที่พวกเขาจะฉลอง สาม แต้มต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นตัวเอง และส่งแมนยูกลับบ้านไปพร้อมกับความปราชัยนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย score สอง ประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ